สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ นี่คือรายการปักกลดในชุดเรื่องเล่าของประวัติพระอริยะ คลิปนี้ปักกลดก็มีประสบการณ์ในป่าจากพระธุดงค์มาเล่าให้ฟังครับ ประสบการณ์นี้เป็นประสบการณ์ที่มีความน่าสนใจและเหมาะที่จะมาถ่ายทอดเพื่อเก็บไว้เป็นอีกหนึ่งในบันทึกตำนานครับ เรื่องราวนี้เป็นของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญครับ ท่านได้เมตตาเล่าขานไว้แก่สาธุชนรุ่นหลังได้ฟังได้ศึกษากันครับ เพราะหลวงปู่หงษ์นั้นเป็นผู้ที่ได้รับฉายามหาเวทแห่งสุสานทุ่งมน หนึ่งในยอดพระเกจิเมืองสุรินทร์ ผู้ที่คนแดนอีสานใต้นั้นให้ความเคารพรักและศรัทธายิ่งครับ เดี๋ยวเราเข้าไปฟังเรื่องราวของหลวงปู่หงษ์ไปพร้อมๆกันครับ ประวัติประสบการณ์ธุดงค์ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ พระครูปราสาทพรหมคุณ สุสานทุ่งมน วัดเพชรบุรีอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ เด็กชายสุวรรณหงษ์จมัวดี เป็นเด็กที่มีความขยันหมั่นเพียร มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา ได้ช่วยกิจการงานทุกอย่าง ทำนาหว่านกล้า เก็บเกี่ยวข้าวด้วยความวิริยะอดทน จนอายุได้18ปี มารดาขอร้องให้บวชเณร ด้วยสาเหตุเกรงว่าจะไปมีเรื่องกับผู้อื่น เพราะเป็นช่วงเวลาของวัยรุ่นอารมณ์ร้อน ซึ่งโดยนิสัยแล้ว หลวงปู่หงษ์เป็นผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็งไม่เกรงกลัวใคร สุดท้ายเห็นแก่มารดาก็จึงตัดสินใจบวช แต่มีข้อแม้ คือขอบวชให้เพียงแค่7 วัน ครั้นบรรพชาแล้ว พระอุปัชฌาย์ได้ตั้งนามให้ใหม่ว่า สามเณรพรหมสอน ลุมาได้3 วัน ขณะนั่งบนแคร่ไม้ใต้โคนต้นมะขามใหญ่ ได้มีบุรุษหญิงชายแปลกหน้าทั้งที่อายุแก่และก็หนุ่ม แต่งกายแบบชาวบ้านมาขอร้อง ให้เทศโปรดทีเถิด สามเณรพรหมสอน ก็เลยกล่าวว่า ฉันเพิ่งบวชได้ไม่ถึงวันเลย ยังเทศไม่เป็นหรอก ชายหญิงแปลกหน้าทั้งหลายต่างก็ให้ข้อแนะนำว่า ท่านเจ้าคะ ท่านเทศไม่เป็นก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้ท่านทดลองว่านโม3จบ ประเดี๋ยวท่านก็จะเทศได้เองนั่นแหละ สามเณรพรหมสอนนั่งนิ่งแลสงสัย ว่าบุคคลทั้งหลายเหล่านี้เป็นใครมาจากไหน อยู่ๆก็มาขอร้องให้เราเทศ แต่เมื่อลองคิดแล้วเขาบอกให้ว่านะโมสามจบ จากนั้นก็เป็นเรื่องที่ปากพูดไปได้เอง ชายหญิงทั้งหลายต่างนั่งพนมมืออมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ครั้นเทศจบก็กราบขอขอบคุณลากลับ หันไปอีกทาง ปรากฏว่าหายไปทางไหนก็ไม่รู้ มีคนถามว่าทำไมหลวงปู่ถึงเทศได้ ท่านกล่าวว่ามันเป็นของเก่า หรือที่เรียกว่าธรรมะบันดาล ที่พาให้พูดกล่าวไปได้เอง ความตั้งใจที่จะบวชเพียง7 วันนั้น ก็อยู่เลยเรื่อยมาจนอายุครบ20 ปี ท่านจึงอุปสมบทให้ณวัดเพชรบุรีตำบลทุ่งมน อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ โดยตั้งนามฉายาให้ใหม่ว่าพรหมปัญโญ แปลว่าผู้มีปัญญาดุจพรหม เมื่ออุปสมบทแล้ว หลวงปู่หงษ์ตั้งใจมั่นขยันหมั่นเพียรศึกษาพระปริยัติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลวงปู่เป็นผู้มีความวิริยะสูง จดท่องจำแม่นยำยิ่งนัก ทั้งฝักใฝ่หาความรู้ เพียรหาครูบาอาจารย์อย่างไม่ลดละ แม้จะไกลไปยากก็อุตส่าห์ดั้นด้นเดินทางไปเพื่อให้ได้ความรู้กลับคืนมาเป็นรางวัล ด้วยปณิธานมั่นที่จะโปรดลูกหลานญาติโยมภายหน้าสืบไป ครั้นอุปสมบทได้แล้ว3 พรรษา จึงได้กราบลาพระอุปัชฌาย์จาริกธุดงควัตร ตามแบบฉบับแห่งพระบรมครู อาศัยอยู่ตามโคนไม้ นุ่งห่มใช้ผ้าเพียง3 ผืน ทั้งถือที่สงบสัปปายะ อย่างป่าช้าเป็นที่เจริญภาวนาเช้าค่ำ ขบฉันภัตตาหารเพียงมื้อเดียว ท่องเที่ยวสู่เมืองขุขันธ์ศรีสะเกษ เพราะเป็นเขตแห่งสรรพศาสตร์มนตรา จึงได้เข้าขอศึกษากับครูอาจารย์ที่เป็นทั้งฆราวาสก็ดี เป็นผู้ทรงศีลสมณะก็ตาม จนเป็นที่พอใจแล้วจึงขออนุญาตลากลับ เพื่อจาริกธุดงค์สู่พนมเปญประเทศกัมพูชา เมื่อธุดงค์ข้ามเขาเข้าเขตกัมพูชาอันเป็นที่ตระหนักดีอยู่แล้วว่าเป็นดินแดนแห่งอาณาจักรขอมถิ่นอาถรรพ์ เป็นที่รวมแห่งสรรพศาสตร์ไสยเวทมนตรา คงเป็นด้วยบุญบารมีเก่าหนุนนำ จึงพาให้ท่านได้พบกับครูบาอาจารย์เก่า เมื่อพบเห็นแล้วทุกครูอาจารย์ ต่างก็พึงพอใจในพระภิกษุหงส์ผู้สันโดษอ่อนน้อมถ่อมตนยิ่งนัก ได้บังเกิดความเมตตา ประสิทธิ์ประสาทสรรพวิชาทั้งเวทมนต์และคาถาเมตตามหาเสน่ห์ กำบังภัยทั้งคุ้มครองแคล้วคลาดกันอาวุธเขี้ยวงาช้างเสือ กันยาเบื่อทั้งคุณไสย แม้นบ้าใบ้จิตหลอนก็อ่อนโยน จนลู่เลยข้ามดงสู่จังหวัดสารพัด ประเทศกัมพูชา ไต่เขาและภูผา อาศัยหุบเขาข้างห้วยเอ็นกายา ตกค่ำภาวนาตลอดไป สองยามจิตผ่องใส จึงได้บังเกิดธรรมบันดาล พาพบไปกับพระอาจารย์ใหญ่องค์เทพเทวา ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาลงจานเสกปากกา อุปเทมีคุณมากหนากว่าพันประการ ประทานเสร็จสอนจบครบตำรา หลวงปู่หงษ์ให้ปิติทั้งศรัทธาแล้วเงยหน้าขอชมบารมี ทันทีที่ลืมตา รูปท่านอาจารย์ใหญ่ก็จางหายทันที พระพรหมปัญโญสุดที่จะเสียดาย เพราะไม่ได้กล่าวคำว่าขอบคุณ แต่ท่านผู้กรุณาประสาทวิชาครั้นล่องไพรในพนากลางป่าใหญ่ อัศจรรย์ใจเป็นนักหนา เห็นเด็กร่างดำใหญ่ดุจศิลา พลางผลักทักทายมาแต่ใด กุมารดินล้มหงายหลัง แล้วตั้งตรงทดลองใหม่ ผลักล้มมาด้านหน้า ทดลองถึง2 ครั้งให้ระอา จึงแสดงกายาสูงใหญ่ได้5 เมตร แสดงเสร็จให้เกิดศรัทธา แล้วสั่งสอนถึงวิธีการสร้างกุมารทองให้ถูกต้องตามตำรับฉบับครู ครั้นธุดงค์ผ่านเขาพนาภัย นานอยู่ได้เกือบขวบปี ก็ได้แวะผ่านที่หมู่บ้านชื่อบ้านกรูณหมู่บ้านนี้เองที่ชาวบ้านต่างกล่าวขานถึงคุณงามความดีในวีรกรรมและหลายสิ่งที่ไม่อาจลืมเลือนได้จากหัวใจของทุกคน แม้หลวงปู่จะธุดงค์กลับประเทศไทยแล้ว จนขณะนี้หลวงปู่มีอายุย่างเข้า85 ปี จึงได้เดินทางไปเยี่ยมชาวกัมพูชา เมื่อชาวบ้านทราบข่าวว่าหลวงปู่จะมาต่างก็ดีใจ ครั้นหลวงปู่ไปถึง ชาวบ้านเกือบพันคนต่างนอนคว่ำเรียงรายตั้งแต่ถนนจนถึงศาลา และอาราธนาให้หลวงปู่เดินเหยียบบนหลังของเขาเหล่านั้น เมื่อหลวงปู่จะไม่เดินชาวบ้านเขาก็ไม่ยอม กล่าวว่ายอมพร้อมพลีกายด้วยความเคารพบูชา หลวงปู่ก็ขัดเขาไม่ได้ จึงได้ยอมเดินบนหลังของเขาเหล่านั้น แม้แต่ผู้เฒ่าอายุราว100 กว่าปี เมื่อทราบข่าวว่าหลวงปู่หงจะมา ก็อุตส่าห์ลากไม้เท้าหลังงองกเงินเงินเดินทางมากราบไหว้บูชา ผู้ติดตามหลวงปู่ทุกคนต่างก็แปลกใจ และถามว่าทำไมจึงศรัทธาองค์หลวงปู่ขนาดนี้ พวกเราทุกคนต่างก็ถึงบางอ้อ เพราะพ่อเฒ่าต่างก็เล่าให้ฟังว่าหลานเอ๋ย ถ้าวันนั้นหลวงพ่อไม่ได้อยู่กับเราแล้ว หมู่บ้านกรูทั้งหมู่บ้านก็แตกกระจายปนปี้ไปแล้ว เพราะมันเป็นเรื่องแปลก ตาเองก็ไม่เคยเห็นว่าลูกระเบิดและลูกปืนใหญ่ขนาดแตงโม มันตกมาบนหลังคาหญ้าแฝก แปลกที่มันไม่ทะลุหล่นลงมา กลับกลิ้งคลุกๆไปตามทางลาดชายคา พวกเราก็นึกว่าต้องตายแน่ๆถ้าลูกระเบิดตกกระทบกับพื้นดิน ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงดังตุ๊บ ปรากฏว่าลูกปืนจมดินเกือบครึ่งลูก แต่มันอัศจรรย์ อัศจรรย์มากหลานเอ๋ยมันไม่ระเบิด เท่านั้นแหละเม็ดกรวดเม็ดหินแม้แต่ดินใต้แคร่ไม้ไผ่ เขาก็ยังขุดไปลึกเป็นเมตรเอาไปปั้นเป็นลูกอมตากแดด พระหลวงพ่อกลับประเทศไทยไปแล้ว แคร่ตัวที่ท่านนั่งก็ยังไม่เหลือ ชาวบ้านเขาจุดธูปเอามาพลีแบ่งกันจนหมดไม่เหลือหรอ พร้อมกับยกมือไหว้ทางหลวงปู่หง พวกตาและชาวบ้านรอดตายมาได้ทุกคนเสมือนตายแล้วเกิดใหม่ เท่ากับหลวงพ่อท่านมาชุบชีวิตให้ใหม่ ดังนั้นจึงไม่แปลกใจ ว่าทำไมชาวบ้านเขาจึงพร้อมใจกัน ยอมนอนคว่ำให้หลวงปู่ท่านเดินบนหลังของพวกเขา ชาวบ้านทุกคนเคารพรักหลวงปู่เสมือนเป็นเทพของพวกเขาเลยทีเดียว เพราะไม่ใช่ว่าหลวงปู่จะป้องกันภัยให้พวกเขาได้อย่างเดียว แต่หลวงปู่ได้แผ่เมตตาปล่อยสัตว์ขุดบ่อขุดสระ สร้างฝายน้ำล้นปลูกป่า ปล่อยช้างวัวควายปล่อยเต่า งูตะขาบ สัตว์ทุกชนิด และก็สั่งห้ามไม่ให้ชาวบ้านนั้นทำลายป่าไม้ โดยอบรมสั่งสอนให้เห็นคุณและก็โทษของการไม่มีป่าไม่มีน้ำ เพราะจะเกิดความเดือดร้อนนานาประการ พร้อมทั้งสอนให้ชาวบ้านทุกคนถือศีลห้า ห้ามดื่มเหล้าเมายา แล้วครูอาจารย์ของหลวงปู่ท่านจะคุ้มครอง ทุกคนเคารพศรัทธาในหลวงปู่ก็ได้ประพฤติปฏิบัติตาม จึงมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขในหมู่บ้าน หลวงปู่หงเป็นพระธุดงค์ถือสันโดษโปรดสัตว์ จึงไม่ติดกับที่อยู่หรืออามิสลาภใดๆหลวงปู่จึงได้ลาญาติโยมเพื่อจาริกแสวงบุญต่อเรื่อยมา ขณะที่หลวงปู่ ได้ธุดงค์มาถึงณเขตชายแดนประเทศกัมพูชากับประเทศเวียดนาม ทันใดนั้น ทหารเวียดกงก็ได้แห่กันมาประมาณ50กว่าคน ล้อมรอบกลดของหลวงปู่หงเพื่อจะจับนำตัวไปฆ่า แต่เมื่อเปิดผ้าคลุมมุ้งกลดออกดู ก็เห็นแต่กลดว่างเปล่า คงมีแต่กาน้ำกับบาตรและก็ถุงย่ามเท่านั้น แต่องค์หลวงปู่นั้นได้หายไป จึงทำให้นึกย้อนเหตุการณ์สมัยของหลวงปู่หง ผจญกับนางพญาโจรีที่พาลูกสมุนโดดลงขันน้ำกลางบ้านหายกันไปหมด แต่ได้กราบเรียนถามท่านแล้ว ว่าหลวงปู่ใช้วิชานี้หรือเปล่า หลวงปู่ท่านกล่าวตอบว่าทำไม่ได้หรอก เป็นเรื่องของครูบาอาจารย์ ที่จะช่วยให้ศัตรูเห็นก็ได้ หรือไม่เห็นก็ได้ เป็นเรื่องของท่านหลวงปู่ทำไม่เป็นหรอก ซึ่งในการนี้ ทหารเวียดกงจะค้นหาอย่างไรก็หาไม่พบ ผลสุดท้ายท่านก็เมตตาและสงสารพวกทหารเวียดกง จึงได้ปรากฏกายยอมให้ทหารเวียดกงจับตัวไป โดยคิดปลงเสียว่า ถ้าอดีตเคยเป็นศัตรูกันหรือเคยเป็นเจ้ากรรมนายเวร จะนำไปฆ่าแกงอย่างไรก็เชิญจับไป ให้ถือว่าใช้เวรใช้กรรมกันเป็นชาติสุดท้าย จะได้เป็นอันตัดขาดหมดเวรหมดกรรมกันไป ทันใดที่หลวงปู่ได้ปรากฏกายออกมาจากกลดนั้น ทหารเวียดกงต่างก็ตกใจขวัญหนีดีฟอ จึงได้นำปืน M16 ประทับบ่า และก็ยิงถล่มสู่เป้าหมายถึงองค์หลวงปู่หงทันที หลวงปู่นั้นก็ได้แต่ยืนเฉย หาได้สะทกสะท้าน หรือหวาดกลัวเสียงลูกปืนแต่ประการใดไม่ เพราะลูกปืนนั้นได้ตกลงกองอยู่ณบ้านปลายเท้าของหลวงปู่นั่นเอง ห่างจากปลายเท้าประมาณ1 วา บางกระบอกก็ยิงจนปากกระบอกแดง บางกระบอกลูกปืนไหลออกมาจากปากกระบอกเอง ซึ่งตามตำราของท่านเรียกว่า ปืนแตกน้ำ คือลูกกระสุนจะด้าน หรือหมดสภาพประดุจลูกปืนดินประสิวที่แช่อยู่ในน้ำ เวลายิงจึงได้ด้านและก็ไหลออกมาประดุจว่าไหลมากับน้ำ จึงเรียกว่าปืนแตกน้ำ ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดของวิชาคงกระพันของท่าน เมื่อทหารเวียดกงจะฆ่าอย่างไรก็มิอาจฆ่าได้ ทุกคนต่างก็จนใจ ผลสุดท้ายจึงเข้ารุมจับหลวงปู่ แล้วนำมาใส่กรงเหล็ก แล้วพาเดินทางมาถึงท่าเรือ จากนั้นก็ยกกรงเหล็กใส่เรือตังเก ออกสู่กลางทะเลทันที สักครู่ต่อมาเวียดกงจึงนำเชือกผูกกรงเหล็ก แล้วก็ยกกรงเหล็กที่มีหลวงปู่อยู่ในนั้นถ่วงทะเล ประมาณ10 นาทีต่อมา จึงได้สาวเชือกดึงกรงเหล็กขึ้นมา ทุกคนก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด เพราะพระภิกษุที่อยู่ในกรงเหล็กนั้น นั่งสมาธิเฉย หาได้สะทกสะท้านตกใจกลัวต่อภัยใดๆไม่ แถมจีวรที่นุ่งห่มอยู่นั้น ก็ไม่ได้เปียกน้ำทะเลแต่ประการใด ซึ่งการนี้ หลวงปู่ได้เมตตาบอกว่าก็เพราะศีลคุ้ม คนเราถ้ามีศีลมั่น ถือมั่นในปฏิปทาแห่งคุณพระพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์แล้ว เชื่อว่าตกน้ำก็ไม่ไหล ตกไฟก็ไม่ไหม้ ประกอบกับการที่เรามีเมตตาอธิษฐานแผ่ยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย แต่ก็ยังไม่สะใจพวกทหารเวียดกงอยู่นั่นแหละ เพราะเขากลับมีคำสั่งให้เรือหาปลานั้น วิ่งแล่นต่อไปอีกไกลแสนไกล จนเห็นแค่ขอบฟ้าจรดผิวน้ำเท่านั้น จากนั้นก็นำกรงเหล็กหย่อนลงมหาสมุทร หย่อนอยู่นานสักประมาณ10 นาที ก็จึงได้สาวเชือกขึ้นมาใหม่ ทันใดทหารเวียดกงก็ต้องช็อก เพราะว่าหลวงปู่นั้นยังคงนั่งสมาธิเฉยดุจเดิม ทำให้พวกทหารเวียดกงนั้น หมดความสามารถที่จะประหารเข็ดฆ่าพระภิกษุรูปนี้ได้ จึงได้สั่งคนเรือ หันเรือกลับสู่ฝั่งของเมือง ศิษยานุศิษย์ ก็ได้กราบเรียนถามหลวงปู่ว่า ทราบได้อย่างไรว่าเป็นมหาสมุทรไม่ใช่ทะเล หลวงปู่ได้เมตตาตอบว่า ก็น้ำในมหาสมุทรนั้นจะเย็นมากกว่าน้ำในทะเล ในที่สุด เรือหาปลาก็แล่นเข้าหาฝั่งอีกครั้ง แต่ทหารเวียดกงนั้นก็ไม่ได้ละความพยายามแต่ประการใด ต่างก็ช่วยกันยกโครงเหล็กลง และรุมกระชากองค์หลวงปู่หงออกมาจากโครงเหล็ก อีก4 คนช่วยกันจับแขนทั้งสอง และขาทั้งสองอยู่ในลักษณะนอนคว่ำ จากนั้นก็นำพุ่งเข้าปากจระเข้ใหญ่ ซึ่งกำลังนอนหลับอ้าปากอยู่ ซึ่งตามลักษณะสัญชาตญาณของจระเข้แล้ว เวลานอนจะอ้าปาก แต่จระเข้ตัวนั้น ก็ไม่สามารถที่จะทำอันตรายหลวงปู่ได้เลย มันก็ยังคงนอนนิ่งอยู่อย่างนั้น สุดท้ายทหารเวียดกงก็ต้องยอมแพ้ในอิทธิบุญญาบารมีของหลวงปู่ จึงได้นำองค์หลวงปู่หงออกจากจระเข้ใหญ่ พร้อมทั้งกราบถวายตัวเป็นศิษย์สืบมา ครั้งหนึ่งกับประสบการณ์ผีที่สุสานทุ่งมน หลวงปู่เล่าว่าตอนนั้นไล่พรายให้เด็ก มีครั้งหนึ่งที่หลวงปู่ได้ไปเจริญพุทธมนต์ขึ้นบ้านใหม่ในหมู่บ้านทุ่งมน ซึ่งเป็นบ้านสองชั้น ใกล้จะได้เวลากลับวัด ก็มีแม่ลูกอ่อนอุ้มลูกชายตัวน้อยๆ คงอายุไม่ถึงขวบขึ้นบ้านมา ใจกะจะให้หลวงปู่เมตตาเป่าหัวให้ลูกน้อย ก็อุ้มลูกน้อยยิ้มมาแต่ไกล หลวงปู่นั่งฉันหมากอยู่สนทนากับชาวบ้านที่ห้อมล้อมอย่างอารมณ์ดี พอหญิงชาวบ้านอุ้มเด็กน้อยมาใกล้ หลวงปู่หันมองแล้วก็หยิบกระโถน คายชานหมากเพื่อความสะดวกในการใช้เสียง หลวงปู่สีหน้าดุดันตะคอกไล่พรายที่เกาะมากับเด็ก บอกว่าออกไปออกไป ไปไหนก็ไป มาอยู่กับเขาทำไม แม่เด็กก็คิดว่าหลวงปู่ไล่ตน ก็จึงร้องไห้ปนตกใจ คงคิดว่าซวยอะไรนักหนา อยู่ดีๆก็โดนหลวงปู่ไล่กลับ ก็รีบอุ้มลูกลงบ้านไป หลวงปู่ก็ให้คนตามเธอขึ้นมาแล้วก็เอาเด็กน้อยมาอุ้มแล้วก็เป่าหัวผูกแขนให้ ก็อธิบายให้เข้าใจ ว่าตะกี้หลวงปู่ไล่พรายให้เด็กน้อย ผีพรายมันเกาะเด็กมาก็เลยตวาดให้มันกลัว จะได้ไม่เป็นอันตรายกับเด็ก หลายท่านที่เคยมาสุสานทุ่งมน คงเคยเห็นศาลาสำหรับพิธีสะเดาะเคราะห์แบ่งพราย ซึ่งปีหนึ่งๆจะมีคนมาทำพิธีหลายร้อยคน ทั้งจากชาวต่างประเทศ อย่างมาเลเซีย สิงคโปร์ก็มาทำพิธีสะเดาะเคราะห์เสริมดวงกันตลอดทั้งปี คนที่เจ็บป่วยออดๆแอดๆเป็นนั่นเป็นนี่ บ้างก็เสียสติแบบเฉียบพลัน ก็มักจะมาสะเดาะเคราะห์แบ่งพรายถอนของ โดยพระผู้ทำพิธีนั้น จะสวดมนต์สะเดาะเคราะห์ตามตำรับที่หลวงปู่ครอบครูถ่ายทอดให้ โดยจะเรียกให้พรายที่สิงมากับผู้ทำพิธีนั้น ออกมากินของที่เส้นที่เตรียมไว้ ก็มีหมู2 หัว เป็ดไก่ต้มอย่างละ2 ตัว ข้าวหม้อแกงหม้อเหล้าขาว2 ขวด แล้วก็สวดครอบปิดไม่ให้ผีพรายกลับเข้าร่างคนป่วยได้อีก โดยหลวงปู่ได้ทำพิธีลงอาถรรพ์ฝังหินไว้รอบสุสานไว้อีกชั้นหนึ่ง ก็จะช่วยกักกันผีไม่ให้ตามสิงกลับไปได้อีก ชาวบ้านทุ่งมนเล่าว่า เมื่อก่อนตอนหลวงปู่ท่านยังไม่ดัง กิจนิมนต์ไม่มากเหมือนสมัยหลังๆหลวงปู่ท่านจะนั่งรถกระบะเวลาไปกิจนิมนต์ และข้อวัดประจำองค์ท่านก็คือท่านไม่นั่งหรือนอนบนฟูกหรือเบาะที่นุ่มๆคราวใดที่ท่านได้รับกิจนิมนต์ ท่านก็จะซื้อพวกขนมถุงเล็กๆมามากมาย แล้วเอาแขวนตามซี่กรงข้างรถกระบะ ก็เพื่อเอามาไว้แจกให้เด็กๆเพราะที่พื้นกระบะรถ มีที่พอให้หลวงปู่กับลูกศิษย์นั่งเท่านั้น รถกระบะของหลวงปู่ที่บรรทุกขนมมาจนเพียบนั้น หากคนที่ไม่รู้อาจจะนึกว่าเป็นรถขายของเร่ได้ เด็กๆลูกชาวบ้านใครไม่มีเงินเรียนก็มาขอเงินหลวงปู่ หลวงปู่ท่านก็ให้ไม่เคยขัด บางคนมาขอเป็นแสน บอกส่งลูกไปเรียนกรุงเทพ หลวงปู่ท่านก็ให้ หลวงปู่ท่านมีเมตตามากจริงๆ หลวงปู่ท่านไหว้ครูลงกระหม่อมปีละ3 ครั้ง ก็คือวันมาฆบูชาเข้าพรรษาและก็ออกพรรษารวม3 ครั้ง ทุกครั้งจะมีพี่น้องชาวกัมพูชาเดินทางมาร่วมพิธีด้วยทุกครั้ง บ้างก็เดินมาหลายคนมาทุกครั้งหลายคนมาทุกปีก็เพราะศรัทธาท่านตั้งแต่ท่านยังธุดงค์อยู่ในเขมรเมื่อครั้ง30 กว่าปีก่อน และยังเล่ามาว่า ลูกปืนเท่าปลายนิ้วนะเรื่องเล็ก สมัยหลวงปู่ท่านอยู่เขมร ลูกปืนลูกเท่าศอก ยังทำอะไรพวกลูกศิษย์ไม่ได้เลย บางท่านก็เป็นพระสงฆ์พูดถึงหลวงปู่หงว่า หลวงปู่หงน่ะท่านเป็นพระในตำนานของประเทศเขมรไปแล้ว ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟังปักกลด กับเรื่องราวต่างๆในพระพุทธศาสนาครับ คลิปนี้ปักกลดก็ต้องลาไปก่อนครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามแตะกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมครับ สวัสดีครับ